สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ
เหมามาแค่นี้ คือกะว่าวันเดียวก็ก็จบ
วันนี้มาหาโทหนึ่งฝนก็ตกค่ะ
แต่นี่ล่อไปห้าหกวัน
ขับมาตามทางฝนตก
เป็นกี่ตัว
ก็คืนสอง
สอง เป็นกี่ตัน
เป็นห้าสิบตันครับ ห้าตัน
มาเจอรถเสียตินพอดีเสียตินกำลังจะออกไปนะคะ ตอนนี้ได้ยินแต่จานเหลาขับรถไถอยู่นู่น
เอ้ยรถกินกันนะ รถกินไปดูรถ
ไปดู
รถโคโจนะใช่คืนนั้น
ตอนนี้เสียตินกำลังถามเรื่องเรือ
รถวินคัน คันที่ดึงไม่โคจม
เรื่องเรือที่ว่าตีเล็กไปกู้นะคะ
คันที่ดึงขึ้นนะ
ตอนนี้
ท้ายหักลูกลอกแตกโอ้กระจุยกระจาย้เลย
โอ
เลยต้องไปบำรุงรถวินใหม่หมดเลย
รถ เรือมันไม่ใช่เล็กๆเนาะ
ครับ
เออบักไง
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้ว
มันเกินตัวแล้ว เกินตัวจริงๆเลย
พอแต่เรือขึ้นมารถวินเหลือคัน
สลิง
รถวินกับอ่ารถอะไรนะรถเคนเหลือคันแค่นี้
ใช้แมคโครด้วย
ใช้ไมโครเป็นฐาน
เปิดทางเปิดทาง
ไม่เป็นฐานให้รถวิน เวลารถวินดึงปุ๊บน้ำหนักของที่รถวินดึงเนี่ยจะไปอยู่ตรง
ไปอยู่กับรถแบ็คโฮ
อ่า
ไมโครนี่ไหลอย่างนี้เลย
แมคโครสองร้อย
ครับ
อย่างนี้แหละจืดอย่างเงี้ยอย่างโหด
จะโม่สองร้อย ดุเดือดมากนี่ขนาดถ่ายคัดเอาเฉพาะช็อตสำคัญสำคัญเลยนะ
ขนาดนี้
สองชั่วโมงจะได้หนึ่งคลิป
<laughs>
ครับ
มันโดนแห้งโซสิมันนั่นมันนี่เป็นสองชั่วโมง
ขนาดนั้นเอฟซี ยังด่ากระจุยกระจายเลยคนดูคลิป สองชั่วโมงได้คลิปหนึ่งสิบนาทีนี่คัดมาแล้วนี่หยุดเอาเอาเฉพาะแบบ
ด่าไม่มีดีอ่ะ
เอาเฉพาะมันมันเลย
เออจุดจุดสำคัญจุดแบบว่าโฟกัสเลย
มีการไปถ่ายป่ะ
ไม่มีเดี๋ยวก็มีผม
ไม่มีเลย
ก็ถ่ายลงถ่ายลงนะ ก็ถ่ายลงถ่ายลงนะแต่มันเยอะไงมันลงไม่ทันแล้วสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี
อืม อยู่จนเสร็จเลย
ครับ เพราะมันดูเหมือนมันจะขึ้นดูเหมือนมันจะขึ้นอยู่เรื่อย
มันอยู่กลางเกาะเลยนะพี่ตีนมันอยู่มันอยู่กลางเกาะ มีมีอ้อมเกาะแล้วมีทางเข้าไปหาเรือตรงกลาง
อ่า
แล้วเขาบอกว่า ดินที่เข้าไปหาเรือน่ะใช้เวลาถมสองปี ถมไปเรื่อยๆจนไปถึงเรือ เพราะ
เขาถมไปทำไมอ่ะ
กระถมสิไปเอาเรือ
ผมไปกู้เรือเนี่ย
ตั้งใจถมไปกู้เรือสองปี
อ๋อ
ถมแล้วก็เอารถบดเหยียบเหยียบเหยียบมันสิแหมคิดว่าเขาลงทุนหลาย เรือขนาดลำเท่าไรเกาะ
ถ้าเอาขึ้นมาแล้วเอาไปชั่งกิโลเนี่ย ชั่งกิโลขายช่วงนี้เศษเหล็กกิโลละสิบกว่าบาทนี่ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดแสน
สิบแปดแสน
ครับถ้าชั่งกิโลขาย
ยายสำไหนเอาเรือเอายายสำไหนเอา
ยาวสามสิบห้าเมตรห้าสิบเซน
สามสิบห้าเมตร
อู้ใหญ่
ที่ก็ลองประมาณดู
ใหญ่แห้ง
จากนี่ไปกระท่อมเนี่ย จากนี่ไปนี่เนี่ยเนี่ยไปบ้านหลังนี้ใช่ไหม
บ่ได้
เลย
เลยอีก
ถึงต้นนู่นบอกต้นราง
นั่นต้นมะม่วงนู่นแหละ
ต้นหมกม่วงทั้งหลังพุ่น
ต้นมะม่วงครับ แล้วก็กว้างเนี่ย แปดเมตรสิบเซน
ตอนนี้ตีเล็กกำลังสัมเออไม่ใช่ ตีเล็กกำลังเล่าเรื่องเรือนะคะ
เรือเรือขนทราย
ครับเรือขนทรายเรือขึ้นทราย
ให้ พี่ตินฟังพี่ตินสอบถามอยู่ตอนนี้
โต๊ะเหรอ ใช่ไหม
ยังไงนะ
เป็นโป๊ะไหม
บ่แม่นโปะ เนาะ
โป๊ะเป็นยังไง
โป๊ะอันนี้เป็นเรือเป็นเรือแล้วก็เป็นท้องอ่างเฉย
เออเป็นเป็นสามเหลี่ยมเป็นช่องเป็นช่อง
ๆเออ
เป็นแอ่งแล้วก็เป็นซี่ช่องไว้ใส่ทรายเขาเอิ้น
เออ
เออแล้วก็เปิดข้าง
โปะติ
เออนั่นแหละ
ล่าง
อ๋อเพิ่งรู้นะนี่ว่าเขาเรียกโป๊ะโอ้เขาเรียกโป๊ะวะ
ไม่ไม่รู้แหละแต่แต่เรียกโป๊ะ
รถหกล้อจอดนะคะตอนนี้ พี่ตินบอกว่างานใกล้จะเสร็จแล้ว
ไปนอนอยู่เนี่ยที่นึงเลย
ไปวันแรกก็ได้เอาเสื้อผ้าไปกลับวัน
เสี่ยตินบอกว่างานเสร็จวันนี้เตรียมย้ายบ่อวันนี้นะคะ ที่แรกเรากะว่าเราจะมาแล้ว ซื้ออะไรมาทำกินที่ทีมงานแล้วก็ตอนตอนค่ำก็แยกย้ายกันแต่เสี่ยตินว่าต้องย้ายบ่อใกล้เสร็จแล้วเหลือนิดเดียว นี่จัสเปอร์เกส จอดรออยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ใช่เสร็จแล้วบ่นะแบ็คโฮสกัดจรีบแล้วนะ จ่าเหลาขับรถไถ โอ้จ่าเหลานี่สุดยอดจริงๆนะคะ จากที่ เป็นหนุ่มก่อสร้างคนหนึ่งเนาะ จนทุกวันนี้ดูอะทำได้ทุกอย่างเลย ขับรถไถ มันเลยคนเดียว ลีลาเดท บีเล็กยังขับไม่เป็นเลยรถไถนี่ ขับเป็นแต่แบ็คโฮแต่จานเราเนี่ยเป็นทุกอย่างเลย ใกล้จะเสร็จแล้วนี่นิดเดียว ดินนิ่งนุ่มน้ำนุ่มน้ำ มันฝนจะตกอีกแล้วค่ะเนี่ยมืดมาอีกแล้วนี่ แบ็คโฮน่าจะเสร็จแล้วบ่ วันนี้ทอทงก็ยังอยู่นะคะ ปกติวุ้นมาเห็นแต่จานเหลากับจานชู วันนี้ทอทงอยู่ แต่ทอทงไม่ได้ขับ เพราะว่างานเสร็จแล้ว เตรียมแต่ย้ายบ่อ ไปอีกบ่อ เดี๋ยวเราจะติดตามไปดูกันเนาะ ว่าเขาจะย้ายไปที่ไหนนะคะ เสร็จแล้ววะนั่น เสร็จแล้ววะ
ยัง
คือมีดแท้
ฮะ
คือมีดแท้ลูกน้อง เจ้า ทอทง ทำไมเงียบจังเลย
เขาสิง่ายเดี๋ยวดิง่ายเขาเฝ้าไว้ไทยทำไม
เออ
พี่กินเครื่องดื่ม เต็มร้อยว่าเอา
เอาขนมไปฝากทอทงก่อน ผู้ใดเอ็มรอย
กินข้าวไปดิ
แล้วเดี๋ยว
ต้มยำเหลือ โอ้กำลังซักเสื้อผ้า
ตื่นไปน่ะตื่นไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับผม
เอาขนมมาให้กระแทกปาก บูอุ้ยทอทงตกใจ วุ้นบอกว่าเอาขนมมาให้กระแทกปากทอทงกูจะกินไหมเนี่ย บรรยากาศดีจนว่าแหมโอ้เบิกกับคงกับเขาก็มีแบบมองเฮ็ดกับเขาบ่ต้องย่านเลย มองมองไปมองไม่มีมองพักบ่ มีกระโตมมีอะไรไหม
ไม่ ไม่มีเลย
นูนูจ้าจ๋อ
สงสัยต้องเอาเต็นท์มากาง แต่ก็น่าจะทำแคมป์แล้วนะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับโทหนึ่งนะคะ
อืมอร่อยอ่ะ รู้มาจากไหนอ่ะ
อร่อยไหมเนี่ยวุ้นบอกแล้ววุ้นสรรหาแต่อะไรอะไรดีๆอร่อยมาให้ทีมงานกินเลย
กล้วยฉาบ เห็ดแตก
อันไหนไม่อร่อยวุ้นไม่เอามาจริงนะ
อืม
ถ้าคือวุ้นกินแล้วถูกปากทุกคนก็ต้องกินได้ไอ้ยะ
อืม
<laughs> ที่บ้านเขาทำ จำกะหรี่ปั๊บได้ไหม
อืม
ตั้งแต่ตอนที่วุ้นซื้อไปให้นู่นนะที่ว่าตีโดนหมากัดน่ะ
อืม
เจ้าเดียวกันแต่ว่าเขาไม่ทำกะหรี่ปั๊บเขาบอกว่าต้นทุนมันแพง
อืม
เขาก็เลยทำกล้วยฉาบ
อืม
ไม่แบบว่ามันหวานไม่ต้องไม่หวานเยอะแต่มัน
พอดี
อร่อยใช่ บางเจ้าใส่น้ำตาลเยอะเกินวุ้นว่า